ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าหมูแดง เอส เอ็ม แอล
ฮะ
เวลาฟังชื่อเป็นชื่อสมัยใหม่ใช่ไหมเพราะเป็น เอส เอ็ม แอล จริง ๆ ไม่ใช่คำว่า เอส เอ็ม แอล จริงๆมาจากสุมาลี สุมาลีนี่คือชื่อแม่ของเจ้าของร้าน เจ้าของร้านมาเปิดร้านหมูแดง
อ๋อ
แล้วก็คิดถึงแม่แล้วก็คิดคน รุ่นใหม่คนยุคใหม่ด้วยจะทำยังไงให้คนรุ่นใหม่เข้าก็เลยตั้งชื่อร้านว่าหมูแดงเอสเอ็ม
เดี๋ยว เอสเอ็มแอล
แอล แต่จริงๆก็คือคุณพี่สุมาลีนี่เอง คุณพี่
เราคิดว่าแบบว่าหมูแดงมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์
ใช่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 เราคิดอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วคุณพี่สุมาลีในปัจจุบันอายุ
L
เจ็ดสิบแปด ปีแล้ว แล้วท่านก็มีความรู้ในการทำอย่างนี้มาก และที่ต่าง คนซึ่งมารับต่อนี่ก็คือลูกชาย
ครับ
ลูกชายก็คือคุณอดิศรนี่แกก็ชอบใจว่าแม่แกทำอะไรอร่อยอร่อยให้กิน แล้วไปไปมาๆมันก็เลยกลายมาเป็นอาชีพแก และที่แม่ทำก็ไม่เหมือนใคร วันนี้ไอ้ความไม่เหมือนนั้นจะมาอยู่ในรายการนี้ เพราะวันนี้คุณอดิศรจะมาสอนทำจับฉ่ายแต้จิ๋ว แต่เป็นจับฉ่ายแต้จิ๋วแท้ๆ คือน้ำมันจะขลุกขลิกแบบนี้ เวลาเรากินจับฉ่ายทั่วๆไปน้ำจะท่วมเยอะๆนะเขาเติมน้ำ
ฮะ อ๋อ
แต่นี่กระบวนในการทำทั้งหมดไม่ได้ใส่น้ำเลย น้ำทั้งหมดที่ว่ามาจากผักทั้งนั้น
ฮะ
นะจากคุณโก้บอกคุณโก้เคยเห็นเคยเห็นแล้วคุณทำอย่างนี้ แต่วันนี้เราจะได้เห็นกันและวิธีการเป็นอย่างไร ขอเชิญพบกับคุณอดิศร โอรกุลวงศ์จากร้านหมูแดง เอส เอ็ม แอล ครับ
พี่เอ็กซ์ครับ พี่เอ็กซ์สวัสดีครับ
นามสกุลโอวะใช่ป่ะ
โอวะครับผมโอวะคุณวงครับ
โอวะขอโทษนะครับโอวะ
นี่สวัสดี
ครับ
จริงๆ
ครับ
สวัสดีครับ
โอวะกุลวงศ์นะท่านผู้ชมครับคุณ X นะครับ X เรียนจบอะไรอ่ะ
จบการเงินครับ
จากไหนอ่ะ
เอ แบค ครับ
จาก เอ แบคจบมากี่ปีแล้วยี่สิบกว่าปี
ใช่ครับอาต่อย โอ้ยี่สิบกว่าแล้วครับพี่
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี
X จบการเงินมาแล้วทำไม X มาทำร้านหมูแดงอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้ทำหรอกครับแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยคือบ้านเราไปฮ่องกงกันบ่อยตอนก่อนหน้านั้นแต่เราไม่ได้ไปพอไม่ได้ไปปุ๊บก็บอกม้า
เออ อ๋อ
ตอนนี้ต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วเพราะว่าอาชีพที่ผมทำก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยดีแล้ว
เออเออ
ครับเราก็เลยบอกม้าเออเราลองทำอาหารดูไหมผมม้าบอกว่าอยากเคยเคยอยากบอกเคยบอกว่าอยากเป็นร้านเจ้าของร้านอาหาร
เออ อ๋อเหรอ
อ่าม้าบอกว่าม้าเคยอยากทำอาหารขายอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
เราก็เลยบอกอ่ะม้าลองมาทำเมนูหนึ่งกันดูเราคิดถึงเมนูหนึ่งตอนนั้นที่ไม่มีที่ไม่มีในเมืองไทยครับ
เออ
ก็เป็นเมนูหมูแดงฮ่องกงนี่แหละ
นะ
ครับผมเราก็เลยลองเอาสูตรเนี่ยมาแปะไว้บนโต๊ะของม้า เสร็จปุ๊บเราก็ออกไปทำงานกลับมาม้าบอกอ่ะลองกินดู วันเดียวครับ
วันเดียว
วันเดียว
ม้า
ม้าทำเลย
วันเดียวม้าบินไปฮ่องกงแล้วม้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำตามสูตร
ม้าทำตามสูตรเลย
วันเดียววันเดียวครับ
ตามสูตร
ม้าทำได้จริงๆแล้วมันก็ออกมาอร่อยแบบฮ่องกงไหม
ครับ ใช่แล้วเราก็พัฒนาต่ออีกประมาณมันเข้าเขาครับอาต่อยเข้าเข้าเขาเราก็เลยพัฒนาต่ออีกประมาณหกเดือน
อ๋อเหรอ เออมันเข้าเขาเออ เออ
ครับก็ออกมาเป็นหมูแดงสูตรนี้
เออ
ครับผม
พอร้านก็เลยกลายเป็นร้าน
หมูแดง เอส เอ็ม แอลครับผม
กี่ปีแล้วเนี่ย
เอ่อเปิดออนไลน์ Delivery มาห้าปีครับแต่หน้าร้านเปิดได้ปีครึ่งเกือบสองปีแล้วครับ
เออ เออแล้วที่ร้านขายอะไรบ้าง
ครับผม ที่ร้านขายหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างไก่ย่างไก่ต้มซีอิ๊ว
อืม
เอ่ออาหารแต้จิ๋วก็มี
อืม
สูตรก้นครัวมาอย่างเช่นตับฉ่าย
อืม
ซุปเยื่อไผ่ซุปฟักตุ๋นมะนาวดอง เอ่อบัตเต็งขายหลายอย่างครับพี่
อืม อืม
แล้วก็ข้าวผัดยางโจนะครับที่ร้านก็มีครับผมเมนูวอกก็มีครับผมหลายอย่าง
เออ นี่ตั้งใจ
บล็อกก็คือพวกเป็นเมนูที่ใช้กระทะ
เมนูผัดใช่ครับ
ใช้กระทะใช้กระทะ
ใช่ครับ
กระดกไปกระดกมานั่นแหละและ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้หมูแดงแพ็คสุญญากาศครับ
ไอ้นี่อะไร เนี่ย
สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับ
เออ
แพ็คทดลองสองร้อยกรัมสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับลองดูเลือกส่วนได้สี่ส่วนนะครับ
คิดดูนะครับ อืม
เป็นหมูแดงเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่มีใช่ครับแพ็คทดลอง
แพ็คทดลอง
เดี๋ยวเขาพูดยังไม่จบเลยเป็นหมูแรก
คือสองร้อยกรัม หมูแดงเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่มีหมูแดงให้เลือกสี่ส่วนนะครับมีตั้งแต่สันในไร้มันสันคอมันน้อยคอหมูย่างแล้วก็ท้องสามชั้นร่องหนัง เลือกได้เลยครับจะเอาส่วนไหนก็ได้ใช่ครับ
เขาเขาทำไว้สี่อย่างเลยไง
อ๋อก็คือเป็นแบบ
เวลาคุณสั่งอ่ะคุณไม่ได้สั่งแต่หมูแดงไงคุณจะสั่งจำเพาะเจาะจงลงไปได้เลยว่าคุณต้องการส่วนไหน
ใช่ครับ ใช่ต้องการ
อ๋
อ่า
มันน้อยมันเยอะครับผม
อ
นี่แหละฮะ
หมูแดงสันคอ
คืออย่างนี้เล่านิดเดียวก่อนนะแม่เขาเก่งอย่างงู้นอย่างนี้ก็จริงแต่เขาต้องมาต่อยอดพอต่อยอดเสร็จเขาต่อยอดทางธุรกิจโดยการที่มีออนไลน์ด้วยเห็นไหม
ใช่ครับ ครับ
ทำออนไลน์เนี่ยมันดีแล้วยิ่งถ้าเกิดมันอร่อยจริงๆนะแล้วกินแล้วมันไม่เหมือนใครยังไงเขาก็สั่งอีก
ครับ
อืม
ถ้ามันอร่อยจริงนะแต่ไม่อร่อยจริงไม่ต้องห่วงเขาก็จะ delete ทิ้งไปจากความจำของเครื่องโทรศัพท์เขา
ครับ
ครับ
แต่ถ้ามันใช่เขาก็จะจำไว้ตลอด
ใช่ครับ
เนี่ยผลประโยชน์ที่ได้รับของเทคโนโลยีสมัยใหม่มารวมกับความตั้งใจให้มันอร่อยทำร้านอาหารสำคัญคนชอบพูดกันทำร้านอาหารต้องรู้โน่นรู้นี่หลายเจ้ามากสำหรับผมผมยืนพื้นเหมือนเดิมทำร้านอาหารต้องอร่อย
อร่อย
อร่อย
ไม่อร่อยอย่าฝันอย่าฝันครับวันนี้เราจะมาดูกันเลยว่าไอ้ที่เขาพูดทั้งหมดนะมีส่วนหนึ่งที่เขาทำมาแบบแม่เขานี่มันแบบเป็นก้นครัว
ใช่ครับอันนี้เมนูก้นครัวของม้าเป็นเมนูแต้จิ๋วครับผม
ของแม่เขา ท่านผู้ชมครับจับฉ่ายแต้จิ๋วน้ำขลุกขลิกจากหมูแดง เอส เอ็ม แอล ครับ นี่ครับ แม่ใส่เสื้อแดงตัวเล็กนี่แหละครับไม่ใช่
เออไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ครับลูกชายครับหลานหลานอาม่าครับผม
ครับนี่ลูกครับนี่ลูกครับ หลานแล้วฮะนั่นแม่นะฮะนี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
ครับ ใช่ครับซุปก้อนหมูนะครับผมหกก้อนนะครับ
นี่ครับ
ครับแล้วก็น้ำตาลทรายแดงสามช้อนโต๊ะนะครับ
นี่คือสิ่งที่ท่านผู้ชมทำได้เองไม่ต้องไปต้มเอียเล้งคาตั้งเอง
ซีอิ๊วดำเค็มครับซีอิ๊วดำเค็มสามช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม น้ำตาลมะพร้าวสามช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ
ครับ
ครับ แล้วซีอิ๊วดำหวานนะครับสามช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ
ครับ
แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ
ครับ
มีอันนี้เริ่มจากน้ำมันนะครับฟิล์มกระทะนิดนึงนะครับ
เอาน้ำมันมาฟิล์มกระทะเพื่อจะ
ใช่ครับแล้วก็ลงหมูสามชั้น
ทอดหมูสามชั้น
ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ
หนึ่งกิโล
ก็ผัดไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เอาแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับอันนี้ปลาหมึกแห้งครับเราไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะครับแกะแกนออกแล้วค่อยเอาลงนะครับ
อืม ซึ่งสำคัญมาก
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีรสชาติไม่ใช่เลย
ใช่ซี่โครงหมูอีก หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ
ครับ
ครับผม
ใส่ลงไป
หั่นชิ้นเล็กได้เลยนะครับแล้วก็ผัด
ครับ ผัดต่อกันไปเรื่อยๆเอาประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
จนกว่าจะสุกประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ อันนี้ซอสผัด ที่ลงไว้นะครับ
ครับที่เราทำไว้
ทำไว้นะครับแล้วก็ใส่ลงไป
ใส่ลงไปเลย เนี่ยเมื่อกี้ที่ทำไว้นั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
ใส่ลงไปแล้วผัดเข้ากันอีก
ผัดให้เข้ากันครับ
ผัดไปเรื่อยๆไอ้นี่จะลาออกก็เพราะผัดไปเรื่อยๆนี่แหละครับ
ผัดไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าจะ จนกว่าจะขึ้น caramelize ของน้ำตาลนะครับแล้วก็งวดลงแล้วก็เข้ารสอันนี้ใส่ผักขมจีนใส่ก้านก่อนนะครับ
จ้ะ และ ผักขมจีนครับใส่ก้านก่อนผักนี่กี่กิโล
ใช่ครับ เอ่อผักทั้งหมดหกกิโลครับ
หกกิโลแล้วถึง
แล้วก็ลงใบผักขมทีหลัง
พอมันเริ่มสลดใส่ใบทีหลัง
ใช่พอมัน ใช่พอมันเริ่มสลดใส่ใบทีหลังถูกต้องครับ
ครับ
แล้วก็ รอนะครับปิดฝา
ตอนนี้ตุ๋นปิดฝาหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที
หนึ่งชั่วโมงใช่ครับโดยประมาณนะครับทุกทุกทุก
โดยประมาณร่วมสองชั่วโมงทุกๆ
ใช่ครับทุกทุกสิบห้านาทีนะครับให้กลับด้านหนึ่งครั้ง
ทุกทุกสิบห้านาทีเปิดฝามาแล้วกลับอย่างเงี้ยหนึ่งครั้ง
ครับน้ำจะออกมาเรื่อยๆนะครับ
เห็นน้ำไหมฮะน้ำมาจากก้านมันไงฮะมาจากก้านมันมาจากนี่
ใช่ครับ ครับ
ครับ
พอครบเวลาปุ๊บน้ำจะงวดลงนะครับนี้ใช้ได้แล้วสีอย่างนี้คือใช้ได้
นี่ พอ จริงๆเขาเขาจะใช้ได้เขาจะมีวิธีดูเขาดูจากสีดูกับจากความสลดของผักและการชิมแต่นี่คือเสร็จแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ เสร็จแล้วครับ
จับฉ่ายแต้จิ๋วน้ำขลุกขลิกครับ ท่านผู้ชมลองไปทำดูนะฮะแต่เจ้านี้อย่างที่พูดแล้วเขาทำขายเพราะเขาทำขายในระดับที่เขาคิดว่า ครัวคุณต๋อยพูดถูกนะอันนี้ผมพูดของผมเองนะแต่ผมเชื่อว่าเขาเชื่องั้นเพราะเชื่อไหมคุณแม่เนี่ยคุณสุมาลีนี่ดูรายการผม
ทุกวันครับ
ทุกวันครับ
ทุกวัน
ดูจริงๆครับท่านดูทุกวันท่านเลยเลือกหมูหมูของท่านเป็นหมูปลอดสารพิษแล้วมาจาก เอส พี แอล ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหมูเอสพี
นี่ก็ไม่ได้โฆษณาให้นะฮะแต่ใช้แบบนั้นไม่สาบไม่คาวไม่มีกลิ่นรบกวน
เอลปลอดสาร ครับ ครับ คือมันมันมั่นใจได้ว่ามันเป็นหมูเด็กที่ไม่มีกลิ่นสาบแน่นอน
ถูกไหม เออ อืม
นะครับเราก็เลยใช้แบบนี้มาตั้งแต่ที่บ้านจนใช้ให้ลูกค้าทาน
ใช่ ใช่ แล้วสามชั้นนี่เลือกไง
สามชั้นใช้มันน้อยครับแล้วก็
ครับ
ห้าชั้นนะครับเป็นหมูห้าชั้นที่มันค่อนข้างมันน้อยออกมาตุ๋นออกมามันจะไม่ต้องช้อนมันออกเยอะ
อืม ไม่มีน้ำมันให้ช้อนเยอะๆใช่ไหมครับแล้วก็หมึกแห้งยังไง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ หมึกแห้งเนี่ยเลือกตัวประมาณไซส์กลางนะครับ
เออ
เป็นปลาหมึกแห้งเนี่ยหมึกแห้งนี่หาได้ทั่วหาได้ทั่วไปจากตลาดเก่า
อืมเยาวราชอืม
จากเยาวราชนะครับแล้วก็เอามาแกะแกนออกแช่น้ำแล้วก็มาหั่นเส้น
อืม อืม
อันนี้เป็นส่วนผสมสำคัญในจับฉ่ายแต้จิ๋วเลยนะครับ
คือไม่มีไม่มีทางรสชาตินี้
ไม่มีไม่มีทางครับกลิ่นก็กลิ่นก็ไม่ใช่นะครับ
ไม่มีทาง คือกลิ่นมันต้องตุ่ๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมไอ้กลิ่นปลาหมึกเนี่ยใช้ใส่กี่ตัว
ใช่ครับ ใส่ประมาณเอ่อไม่เยอะครับประมาณสองตัว
สองตัว
สองถึงสามตัวนะครับต่อต่อหนึ่งกระทะหกกิโล
อ่า พูดตรงๆนะรวยมากก็ใส่มากนะแต่เยอะเกินไปก็ไม่ไหวนะฮะต้องประมาณ
ใช่ครับ ใช่ครับหั่นเส้นออกมามันก็จะเยอะเองครับ
ใช่ใช่นะครับแล้วก็เนี่ยลักษณะการที่ทำทั้งหมดที่บอกทั้งหมดก็คืออย่างนั้นลักษณะนั้นคุณอ้อครับ
ครับผมครับ ครับ
โอ้โหเอาไม่เคยกินอย่างนี้เลยอ่ะ
นั่นละ
โอ้มันเข้มข้นแบบ
ใช่ครับ
มันจะไม่เหมือนจับฉ่ายที่เรากินเลยคุณผู้ชมไม่ไม่เหมือนเลยครับมันมีความ แม้กระทั่งตัวผักอะครับผักเนี่ยรสชาติมันก็จะให้อีกแบบ เข้มข้นออกมาจากตัวผักเลยเราไม่ได้กินน้ำมันเลยครับ ความฉ่ำทั้งหมดอยู่ในผักเลยมีความขมนิดๆแต่มันหอมเหลือเกินแล้วก็หมู ทั้งหมูทั้งซี่โครงหมูมันเป็นอีกฟีลลิ่งหนึ่งเลยโอ้โห เจ๋งสุดยอดสุดยอดแม่แจ่ม แจ่มเลยแม่
คุณโก้ครับ
คือหนูอยากจะบอกว่า หนูก่อนเข้ารายการบอกอา
อืมใช่เขาพูดเลย
เออจับฉ่ายแบบเนี้ยหนูเคยกิน
อืม
แต่ที่หนูเคยกินอ่ะอามันไม่ใช่รสชาตินี้
เขาไม่ชอบอืม
หนูไม่ชอบเพราะว่า
ฮะ
หนูเคยกินพี่อ้อยหนูหนูบอกว่า
เขาไม่ชอบเขาพูดเลย
หนูหนูเคยกินจับฉ่ายแบบนี้แล้วที่บอกเอ้ยไม่ได้ใส่น้ำเลยนะอันนี้แบบว่าเป็นแบบของแต้จิ๋วแบบ ดั้งเดิมแต่ว่าที่เขาทำคนนั้นหนูไม่รู้เขาใส่อะไรแต่มันเค็ม
อืม
แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมพอหนูกินแล้วเนี่ยมันกลมกล่อมและความหวานของน้ำผักอ่ะ
โห อืม
อืม
มันออกมาเอามาราดข้าวคุณผู้ชมคือกินแล้วแบบ มันเอางี้ดีกว่ากินได้ตลอดถ้าเป็นหนูนะหนูกินได้ทุกมื้ออ่ะเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ได้เบื่อกับข้าวแล้วแบบถือว่าอร่อยคุณผู้ชมครับ
อืม
ร้านหมูแดง เอส เอ็ม แอล นะครับจับฉ่ายแต้จิ๋ว
อื้อหือ
น้ำ
น้ำขลุกขลิกเมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
พี่โก้ขอบคุณครับ
มามาครับมามา
อ่าเป็นไง
นี่นี่มาม่าอยู่นี่นั่งอยู่นี่
มามาไปมามาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มามา
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่แหละ
มามา มามาหนูหนูหล่อไหม
รอค่ะ
อ่าดูอ่าดูอ่า
อ๋อไม่ไม่ ฟังไม่จบยังไม่จบ ฮังกวย
อ่าไม่ใช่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 
รอฮังกวยรอฮังกวยขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากพี่ยังแข็งแรงอยู่เลยเจ็ดสิบแปดแล้วก็ขอบคุณที่ชมรายการผม พี่จะเห็นตัวจริงแล้วอะไรเห็นความเป็นจริงแล้วเราทำอย่างนี้กันจริงๆ เราส่งเสริมกันจริงๆสลึงบาทคุณเสียกับผมไหม
ไม่มีครับไม่มี
สลึงบาทไม่เคยเสียไม่เคยต้องอะไรเลยนะฮะแต่ว่าถ้ามันของดีอย่างนี้เราอยากจะเอาออก ให้ท่านผู้ชมได้ดูออกอากาศและท่านได้เห็นของอย่างนี้จริงๆไอ้ผักนี้เขาเรียกว่า
ชุงฉ่ายครับผม
อุ้มชาย
ชุงฉ่ายคือผักโขมจีนล้วน
คือผักโขมไอ้
ใช่
ครับผม
มันเป็นอย่างนี้
คือ feeling ก้านกับ feeling ใบคนละรสเลยอะ
คุณ ไม่ใช่คุณเคยกินสดหรือยัง
จริงเหรอ
ลองสิครับเคี้ยวนิดเดียวนะนิดเดียวนะอย่าเยอะเนี่ยฮะ
ขม
โอ้โห
ผมบอกให้นิดเดียว
ขมครับขม ขมแน่นอน
โอ้โหแล้วมีกลิ่นแบบ
มันแล้วมันมันไม่ใช่ขมอย่างเดียวมันจะมี
ขม
มันมีกลิ่น
รสใช้ๆกับวาซาบิ
ครับครับ
เล็กๆเล็กๆอยู่
ครับ
หนูกินได้
ใช่
หนูกินได้
กินตลอดเลยครับอร่อย กินได้กินดีนี่ไงทำไมอ่ะ
ไม่นี่ไงอ่านี่ไงกินได้
อ๋ออ๋อ
โหแล้วมันจนมาเป็นอย่างนี้
ครับมันเป็นมันเป็น
ใช่
มัน
รสขมที่อร่อย
ต่างกันเลยโอ้โหแต่อร่อยมาก
มันเป็นรสขมที่ไม่เหมือนใครจีนมีเท่ๆอยู่สองอย่างไอ้ผักเนี่ยแล้ว
ครับ
ใช่
ก็มะระ
ครับ
สองอย่างทำไงก็อร่อย วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอดิศรขอบคุณร้านหมูแดง เอส เอ็ม แอล หรือพี่สุมาลีขอบคุณพี่สุมาลีด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดถ้าท่านอยากได้ของดีๆแบบนี้หมูแดงเขานี่ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะครับเพราะเขาดังมากๆแล้วเขาดังจนอาจจะไม่ต้องพูดถึงแต่ถ้าอยากได้ของแบบนี้แบบฮ่องกงนะ
ใช่ครับ
ครับผม
มาที่นี่ได้เลยเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย